บ่อบัว มีไว้ให้นกมาเกาะ ไว้กินน้ำ มันก็ดูแล้วมันก็ สบายใจสบายตาขึ้น ลูกนกแถวแถวนี้บินมาก็ มาเกาะ ก็กินน้ำได้ เป็นเงา ในน้ำสะท้อน เห็นใบหมากและท้องฟ้าใน เงาน้ำ พอลมพัดมา น้ำมันก็จะกระเพื่อม มันก็จะกระเพื่อม พอเรานั่งดูจากจุดเก้าอี้มุมนี้ พอเรานั่งดูจากจุดเก้าอี้ในบ้านมันมีมุมนั่งเก้าอี้มา แล้วก็จะเห็น อ่างบัว ก็จะมีเงาน้ำ เห็นเงาในน้ำ แล้วลมพัดก็น้ำก็เป็นระยิบระยับได้ เห็นไหมน้ำจะเต้นได้ ตรงนี้น้ำ น้ำจะวิ่งวิ่งได้ พอลมพัดมาเอาละ ตอนนี้ลมจะไม่ค่อยพัดนิ่งๆอยู่ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อกระถางมาใส่อันใหญ่ พอลมพัดมามันก็ ใบบัวก็ จะ ปลิวพลิ้ว แล้วลูกนกก็จะมาเกาะเล่นที่ อ่างบัวกันได้ ลูกนกแถวนี้เยอะ แล้วก็ลูกนกร้องตลอด แล้วก็ลูกนกก็จะมากินน้ำ แต่ถ้าเกิดบางทีก็เห็นเอาปีก ฉบๆผิวน้ำอาบน้ำไปด้วยในตัว แต่จะมีอีกอ่างหนึ่ง อันนั้นจะไม่มีจอกแหน่ใส่ลูกนกจะมา อาบน้ำอยู่ที่อ่างทางต้นแคเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้มันต้องซื้ออ่างมาใส่ใหม่ เพิ่มอันน้อย พอลมพัดมาใบบัว ปลิวถ้าเรามองนั่งอยู่ตรงหน้าประตูเรามองมาก็จะเห็นดอกบัว ใบบัวปลิวนี่ตอนนี้ดอกยังไม่ออก ลูกนกร้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เราต้องซื้ออ่างมาใส่ ป๊อปปี้ ต้องซื้ออ่างมาใส่ ตกงานว่างงานไม่มี เลยยังไม่ได้ซื้อกระถางมาใส่แว่นแก้ว อันนี้กำลังออกดอกอยู่ ก็จะเห็นเงาในน้ำ พอลมพัดมา ใบก็จะพลิ้ว พอลมพัดมาใบก็จะพลิ้ว บางทีก็ลูกนกก็มาเกาะกินน้ำ ดอกบัวกำลังออกดอกสีเหลือง ลูกนกก็จะมาเล่นน้ำมากินน้ำ ในหมู่บ้านลูกนกเยอะ ลูกนกร้องก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ตอนนี้ดูบัวดอกใหญ่ไม่รู้ยุบหายไปไหนยังไม่แตกขึ้นมา มีแต่ดอกน้อยนี่ ลูกนกก็จะมาอาบน้ำมากินน้ำ แต่อันนี้ไม่ค่อยได้อาบ จะไปอาบอันนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูอันที่ลูกนกชอบมาอาบ แต่พี่ออนจะพาไปดู อันนี้คืออันที่ลูกนกชอบมาอาบน้ำเล่น ลูกนกชอบมาอาบน้ำเล่นคืออันนี้ <laughs> เพราะว่าพี่ออนไม่ได้ใส่จอกแหน่ไว้ ลูกนกจะบินโฉบมาที่ผิวน้ำแล้วปีกสะบิดขึ้นมา บางทีน้ำก็ดำสกปรกพี่ออนก็ต้องรอให้น้ำมันยุบแล้วก็ขันตักทิ้งแล้วใส่ใหม่ พอเดือนสองเดือนก็เปลี่ยนน้ำที พอมันยุบก็เติม พอน้ำมันสกปรกก็รอให้มันแห้งแล้วก็แห้งสองสามวันแล้วก็ตักน้ำทิ้งแล้วใส่ใหม่ นี่เพิ่งใส่ไว้ใหม่ นี่เพิ่งใส่น้ำเพิ่มไว้ ลูกนกจะมาอาบ อันเนี้ยเยอะ มาเกาะแล้วก็อาบ เอาปีกโฉบ แล้วก็อาบทั้งตัวเลยหัวมุดลงไปในน้ำเลยอ่ะ มีดอกบัวก็ไม่เป็นไร แต่ไม่เอาจอกแหนมาใส่ เอาจอกแหนมาใส่ แค่นิดหน่อยพอ แต่ก่อนที่จะเอามือลงไปในน้ำนี่ต้องล้างมือก่อนนะ น้ำจะได้สะอาด ลูกนกจะได้กินน้ำสะอาด ไอ้ที่มันค้ำไปเพราะมันเป็นดินธรรมชาติของมัน ถ้าจะตักจอกแหน หยิบอะไรใบไม้พี่ออนจะล้างมือก่อน ลูกนกก็จะมาเกาะ เล่นเมื่อกี้ก็มีนกจิ๋วหลายตัว มาเกาะเล่นเกาะ ตอนนี้แล้วก็ผีเสื้อก็บินมา ก็จะมีลูกนกหลายตัว มาเกาะแล้วก็ร้อง เมื่อกี้นกจิ๋วมาสี่ตัวห้าตัวเต็มไปหมดเลย นกเอี้ยงก็มาเล่นมาอาบน้ำกัน นกเขา นกจู่จีนกพันอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด ส่วนใหญ่ก็จะมาอาบ อันนี้กัน แล้วก็ข้างหน้าที่อันพัดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็อาบทุกอันแหละ แต่อันนี้มาเห็นบ่อยสุดเลย อันเนี้ย เพราะว่าอันเนี้ยเปลี่ยนน้ำบ่อยได้ ลูกนกร้องใหญ่ ท้องฟ้า ลูกนกก็จะมาเกาะยอดมะพร้าวแล้วก็ร้อง กูกุ๊ก กูกุ๊ก ร้องกันเยอะ แล้วก็แต๊แต๋ว แต๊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 แต๋ว